น้ำ น้ำอยู่ไหมอะ
จะใครอีกล่ะก็พี่สาวตัวดีของคุณไง
คุณจะให้น้ำทำยังไง แล้วคนอื่นที่คุณพูดก็พี่สาวของน้ำ
คุณเอาแหวนให้พี่คุณ นี่มันแหวนแต่งงานของเราเลยนะ
มีเหรอที่จะไม่ช่วย พี่ใครใครก็รัก
ถ้าอาทิตย์หน้านะพี่สาวคุณไม่เอาเงินมาคืนอ่ะ ผมเอาเรื่องแน่
น้ำ น้ำอยู่ไหมอะ น้ำ น้ำอยู่ไหม
พี่ไปดูหน่อยสิว่าใครมา
จะใครอีกล่ะก็พี่สาวตัวดีของคุณไง
พี่หลิวเหรอ
หยุด ไม่ต้องออกไป พี่สาวเธอมา คงไม่พ้นเรื่องเงินหรอก
แต่นั่นมันพี่สาวฉันนะ ยังไงฉันก็จะไป
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ให้ไปอ่ะ
พี่หลิวมาหาฉัน มีอะไรหรือเปล่าคะ เข้าบ้านก่อนไหม
ไม่เป็นไรจ้ะน้ำ พี่มาแค่แป๊บเดียว คือ ตอนเนี้ย บริษัทของพี่ล้มละลาย พี่ไปขอยืมเงินเพื่อน แล้วคนที่รู้จักอ่ะ ไม่มีใครให้พี่ยืมเลย พี่ก็เลยจะถามว่า น้ำพอจะมีให้พี่ยืมก่อนไหม
มีสิคะ แล้วพี่อยากได้เท่าไหร่ล่ะ
เท่าไหร่ก็ได้ ตามที่น้ำสะดวกเลย พี่ขอไปเคลียร์หนี้บางส่วนก่อน เดี๋ยวยังไงพี่จะรีบเอามาคืนนะ
ได้ค่ะ งั้นพี่หลิวรอตรงนี้แป๊บนึงนะคะ
จ้ะ
คุณจะทำอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าจะเอาเงินไปให้พี่สาวตัวดีของคุณอีกอ่ะ
ใช่ ก็พี่หลิวเขาเดือดร้อน อะไรที่ช่วยได้ก็ต้องช่วย
แต่ผมไม่โอเค นั่นมันเป็นเงินเก็บของเราใช้ในยามฉุกเฉินนะ
แต่ฉันก็ต้องช่วยเหลือพี่
ทำไมต้องเอาเรื่องของคนนอก มาเป็นภาระของครอบครัวเราทำไม
พี่เบาๆสิ พี่หลิวเขาอยู่ข้างนอกนะ
ได้ยินก็ได้ยินไปสิ จะได้ไม่ต้องทำให้ผัวเมียเราทะเลาะกันอ่ะ
ฉันบอกให้พี่หยุดไง
ที่ผมพูดอ่ะคุณไม่เข้าใจใช่ไหม น้ำ
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่หลิว นี่ค่ะ บัตร เอ ที เอ็ม กับเงินเก็บของน้ำ
เอ่อ คือว่าพี่
พี่รับไว้เถอะนะคะ น้ำเต็มใจช่วยพี่ รหัส เอ ที เอ็ม อยู่หลังบัตรเลยนะคะ
น้ำ พี่ขอโทษด้วยนะ ที่ทำให้น้ำต้องมีปัญหากับพงษ์
ไม่เป็นไรเลยค่ะ พี่อย่าไปคิดมากนะ พี่รีบเอาไปใช้หนี้ให้หมดก่อนเถอะ
จ้ะ พี่ขอบคุณน้ำมากนะ ที่ให้พี่ยืมเงิน ทั้งๆที่น้ำก็รู้ว่าพี่หมดตัว
พี่อย่าคิดแบบนั้นสิ ทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ
จ้ะ พี่สัญญานะ ว่าพี่อ่ะจะรีบหาเงินมาคืนน้ำให้เร็วที่สุด
ค่ะ พี่มีเมื่อไหร่ค่อยคืนก็ได้
งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะ พี่เอาแหวนกับสร้อยข้อมือไปขายนะคะ น้ำว่าคงได้ตังค์อยู่
แต่นี่มันเป็นของสำคัญของน้ำนะ
พี่เอาไปขายเถอะค่ะ พี่ก็สำคัญกับน้ำเหมือนกัน เนี่ยมันเป็นของนอกกาย น้ำหาเมื่อไหร่ก็ได้ พี่อย่าคิดมากเลยนะคะ
งั้นพี่ไปก่อนนะ อย่าลืมดูแลตัวเอง และพี่ฝากขอบคุณพงษ์เขาด้วยนะ
ค่ะ พี่หลิวก็ดูแลตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ
จ้ะ พี่ไปละ
น้ำ แหวนของคุณหายไปไหน
น้ำให้พี่หลิวไปแล้ว
คุณเอาแหวนให้พี่คุณ นี่มันแหวนแต่งงานของเราเลยนะ
แต่พี่หลิวกำลังลำบาก บริษัทก็ล้มละลาย น้ำก็ต้องช่วยเท่าที่น้ำมี
คุณช่วยเล็กๆน้อยๆอ่ะผมไม่ว่า แต่คุณเอาแหวนเอาทุกอย่างไปให้พี่สาวคุณ แล้วคุณไม่นึกถึงจิตใจของผมบ้างเลยเหรอ
คุณจะให้น้ำทำยังไง แล้วคนอื่นที่คุณพูด ก็พี่สาวของน้ำ ถ้าเหตุการณ์วันนี้ มันเกิดขึ้นกับพี่ แล้วก็ญาติของพี่ล่ะ มีเหรอ พี่จะไม่ช่วย พี่ใครใครก็รัก
แล้วคุณไม่คิดเหรอว่าพี่สาวคุณอ่ะจะโกหกคุณ คนสมัยนี้ไว้ใจได้ซะที่ไหน
พี่หลิวไม่ใช่คนแบบนั้น น้ำไว้ใจพี่เขา และพี่หลิวก็เชื่อใจได้
ผมจะคอยดูแล้วกัน ถ้าถึงเวลาแล้วพี่สาวคุณอ่ะไม่เอาเงินมาคืน ผมกับคุณต่างคนต่างอยู่เป็นไงเชื่อใจพี่สาวคนนี้นะ นี่ก็ผ่านมาห้าปี ไหนละเงินไหนละทอง ยังไม่เคยเห็นพี่สาวคุณมาคืนสักแดงเดียวเลย
ตอนนี้เขาอาจจะไม่มี เขามีเมื่อไหร่ ก็คืนเมื่อนั้นแหละ
นี่คุณยังเชื่อใจพี่สาวคุณอีกเหรอว่าจะเงินมาคืนอ่ะ
ใช่ ฉันเชื่อใจพี่เขา พี่อะไปหาอะไรที่มีประโยชน์ทำเถอะ อย่ามาชวนทะเลาะ
ถ้าอาทิตย์หน้านะพี่สาวคุณไม่เอาเงินมาคืนอ่ะ ผมเอาเรื่องแน่
เดี๋ยวเขามีก็เอามาคืนเองแหละ
ที่ผมพูดอ่ะคุณไม่เคยฟังเลยใช่ไหม
น้ำ
พี่หลิว พี่กลับมาหานะจริงๆด้วย
ก็ต้องกลับมาสิ พี่ต้องกลับมาหาน้องสาวคนดีของพี่อยู่แล้ว
ค่ะ แต่ว่า ทำไมแต่งตัวสวยจัง อย่าบอกนะว่าพี่อะได้งานทำแล้ว
ใช่ และพี่อ่ะไม่ใช่ได้แค่งานทำอย่างเดียวนะ พี่ได้บริษัทของพี่กลับมาอีกครั้ง
จริงเหรอคะ อย่างนั้นต้องฉลองให้ ซี อี โอ คนใหม่แล้วล่ะ
เราก็พูดเวอร์เกินไป แล้วเนี่ยเป็นไงบ้าง สบายดีไหม
สบายดีค่ะ น้ำว่าเราไปนั่งคุยต่อที่สวนดีไหมคะ
ได้จ้ะ
ไปค่ะ
น้ำ วันเนี้ยพี่มีของจะให้น้ำด้วยนะ
อะไรเหรอคะ
นี่เป็นโฉนดบ้าน แล้วก็รถ ที่พี่ตั้งใจซื้อให้น้ำกับพงษ์ และพี่อ่ะแบ่งหุ้นในบริษัทให้น้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
มันมากเกินไปอะค่ะ น้ำรับไว้ไม่ได้หรอก
มันน้อยไปด้วยซ้ำ ถ้าวันนั้นน้ำไม่ช่วยพี่ พี่ก็คงไม่ได้บริษัทกลับคืนมา น้ำเป็นคนมีน้ำใจ ก็ควรได้รับสิ่งที่ดีตอบแทน
ค่ะ น้ำรับไว้ก็ได้ แต่พี่หลิวต้องสัญญานะคะ ว่าต่อไปนี้เราต้องได้เจอกันบ่อยๆ
ได้สิ พี่สัญญา อ๋อ พี่เกือบลืมน่ะ นี่เป็นเงินสด แล้วก็แหวน ที่น้ำให้พี่ยืม พี่คืนน้ำนะ
พี่ไม่ได้เอาแหวนกับสร้อยข้อมือไปขายหรอคะ
พี่ไม่เอาไปขายหรอก มันเป็นของสำคัญของน้ำนี่ พี่ก็แค่เอาไปจำนำไว้ก่อน และพี่ต้องขอโทษด้วยนะ ที่ทำให้น้ำกับพงทะเลาะกันเพราะพี่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่หลิว แต่ยังไงน้ำก็ขอบคุณนะคะ ที่พี่ไม่เอาแหวนกับสร้อยข้อมือน้ำไปขาย น้ำคิดไม่ผิดจริงๆ ที่เชื่อใจแล้วก็ไว้ใจพี่
จ้ะ พี่ก็ขอบคุณน้ำมากนะ ที่ยังเชื่อใจในตัวพี่อยู่ แล้วก็ขอบคุณที่ไม่ทิ้งพี่ในตอนที่พี่ลำบาก พี่รักน้ำนะ
น้ำก็รักพี่เหมือนพี่สาวแท้ๆของน้ำค่ะ
ถึงเราจะสนิทกันแค่ไหนอ่ะ ก็ต้องรักษาความเชื่อใจของกันและกัน จะได้ไม่เป็นปัญหาจนทำให้เราแตกหักกันได้
ค่ะพี่หลิว มีอะไรจะพูดกับพี่เขาไหม ออกมาได้แล้ว
พี่ต้องขอโทษเราด้วยนะ ที่ทำให้เราสองคนทะเลาะกัน แถมยังเงียบหายไปนานเลย
ไม่เป็นไรค่ะพี่หลิว
จ้ะ
ผมต้องขอโทษพี่หลิวด้วยนะครับ ที่พูดให้พี่เสียหายหาย ผมแค่เสียดายเงินเท่านั้นเองครับ
พี่เข้าใจ เป็นใครก็คงลำบากใจทั้งนั้นแหละ
ขอบคุณพี่หลิวมากนะครับ ที่ได้ดีแล้วไม่รังเกียจพวกเรา ทั้งๆที่น้ำก็ไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของพี่
บุญคุณก็ต้องทดแทน น้ำก็เป็นเหมือนน้องสาวแท้ๆของพี่เหมือนกัน
ขอบคุณนะคะพี่สาว
จ้า